คาถาเลิกหวยครั้งที่ สี่สิบหก กระผมนายปรารถนา พุทธภูมิ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภารปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้านายปรารถนาพุทธภูมิ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ สี่สิบหก ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตร ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า